สวัสดีครับ ผมนายอาคม จันนาม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด และในนามประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ซึ่งมีจุดประสงค์ที่จะพัฒนาองค์ความรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ได้มีความรู้ทักษะและประสบการณ์ในการเป็นผู้ประกอบการ การทำธุรกิจทั้งในและนอกสถานศึกษา ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษามีรายได้ระหว่างเรียน รวมถึงเป็นการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง และสามารถนำความรู้ทักษะไปประกอบอาชีพอิสระได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน การดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด โดยภาพรวมพบว่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และประสบความสำเร็จในระดับดี ซึ่งเกิดจาก หนึ่ง การวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยกำหนดภารกิจของศูนย์บ่มเพาะไว้ในแผนพัฒนาสถานศึกษา แผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณของสถานศึกษา และแผนปฏิบัติงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา สอง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับนิเทศติดตาม ตลอดจนการประเมินผลการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะ และมีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานผ่านช่องทางการประชาสัมพันธ์ ทั้งในแบบสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ สื่อออนไลน์ในเพจ Facebook สาม ส่งเสริมสนับสนุนด้านงบประมาณ ทั้งในส่วนการจัดการอบรม สร้างความรู้และความเข้าใจในการเขียนแผนธุรกิจ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ดำเนินแผนธุรกิจอย่างถูกต้องและต่อเนื่องตลอดปีการศึกษา สี่ วิทยาลัยตระหนักและให้ความสำคัญกับการเข้าร่วมประกวดแผนธุรกิจในระดับต่างๆ โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้สู่ความสำเร็จจากประสบการณ์จริง ห้า ศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดเป็นอีกแหล่งเรียนรู้หนึ่งที่ให้บริการความรู้แก่ผู้สนใจประชาชนทั่วไป ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แวะเวียนมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ได้ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาดำเนินแผนธุรกิจทุกสาขาวิชา ซึ่งแผนธุรกิจที่โดดเด่นและประสบความสำเร็จประกอบด้วย แผนธุรกิจฟาร์มเห็ด เอ ไอ แผนธุรกิจเรซิน ดี ไอ วาย และแผนธุรกิจคลินิกมอเตอร์ไซค์เป็นต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งแผนธุรกิจฟาร์มเห็ด เอ ไอ ที่นักศึกษาได้ใช้องค์ความรู้ด้านวิชาชีพเกี่ยวกับช่างไฟฟ้าและเทคโนโลยีดิจิทัล มาต่อยอดในการทำธุรกิจได้อย่างเหมาะสมและลงตัว ความสำเร็จนี้เป็นผลจากกระบวนการบ่มเพาะ โดยที่วิทยาลัยพร้อมที่จะส่งเสริมและสนับสนุนในทุกมิติ ขอบคุณและสวัสดีครับ